Zone นะครับ ก็คือด้านล่างจะเป็น setting ตรงกลางจะเป็น airway pressure มีพารามิเตอร์เดียวนะครับ แล้วก็ฝั่งแนวตั้งจะเป็นเครื่องเป็น indicator ที่เครื่องมันวัดได้นะครับ ส่วนประกอบของเครื่องนะครับ ก็จะมีชุด ABS Breathing System นะครับ Advanced Breathing System ก็คือจะเหมือนกันกับตัว A1 CS Square เมื่อกี้ทั้งหมดนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Pressure Gauge รุ่นนี้จะมี Pressure Gauge นะครับวัด Pressure ในชุด Breathing นะครับ ก็จะมี Flow Tube ตัว Flow Tube ก็คือจะมี 3 แก๊สในสไลด์นะครับ ก็จะต่างจากตัว A1 เมื่อกี้ก็คือ อันนี้จะเป็นใช้วิธีปรับ manual
เดี๋ยวขออนุญาตแทรกนิดนึงนะครับ ท่านใดที่เช็คเอาท์วันนี้ยังไงจะรบกวนเสร็จแล้วเนี่ยฮะฝากการ์ดไปคืนที่ล็อบบี้ข้างล่างด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ใครยังอยู่ต่อนี่เดี๋ยวคุณสุภสิทธิ์จะดูแลต่อนะครับ ขอบคุณครับ
ดูเที่ยวอีกคืน ครับ ก็ในส่วนของ flow tube นะครับ ก็ใช้เป็นการปรับนะครับ ปริมาตร flow นะครับ ขึ้นอยู่กับเรา setting นะครับ ที่หน้าเครื่องก็จะมี APL valve นะครับ adjust pressure limit นะครับ มี back vent switch นะครับ คล้ายๆกับไอตัว A1 เมื่อกี้นะครับ มี auxiliary flow meter นะครับ มี pressure gauge อยู่ 6 ตัว ก็คือวัด ให้สังเกตที่ตัวนี้นะครับ จะมีรูปถัง ก็คือจะวัด pressure ที่ถัง ครับ ด้านบนก็จะเป็น pipeline ตัวนี้เป็น System Switch Vaporizer 2 ตัวครับ ถัดลงมาที่หน้าเครื่องตรงนี้ก็จะมี O2 Flush Valve แล้วก็มีสวิตช์ Common Gas Outlet สวิตช์ Common Gas Outlet นะครับ ก็คือเลือก ว่าหลังจากที่ทำการ ผสมแก๊ส ผ่านน้ำยา Vapo แล้วเนี่ย แก๊สที่ออกมามันจะเป็นท่อนี้นะครับ เลือกว่าจะให้แก๊สเป็น fresh gas เนี่ยออกมาที่ Common Gas Outlet หรือว่าเข้ามาที่ชุด Breathing System นะครับ ก็คือใช้สวิตช์ตัวนี้เลือกเป็นตัวเลือกครับ โดยที่ เครื่องจะรู้สถานะด้วยสวิตช์ micro switch ตัวนี้ ครับ คือผมบิด สมมติผมบิดมาลงมาที่ Common Gas Outlet เครื่องมันจะบอกว่าใช้ ACGO on นะครับ ก็คือมันจะมีสวิตช์เช็คตรงนี้ ที่ flush valve นะครับ ก็จะ มีสวิตช์ตัวหนึ่งที่บอกว่า จะเช็ค pressure ในกรณีที่เราทำการกด flush valve นะครับ ก็ส่งสัญญาณมาที่เครื่องให้รู้ว่าระบบ compensate ให้หยุดทำการ compensate นะครับ เพราะว่า flow มันเยอะ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่บอกว่าเป็น ESIB board นะครับ เป็นคล้ายๆเป็น sensor board มันก็จะวัดสัญญาณจากตัว flow sensor นะครับ 2 ตัว ก็คือ 4 ท่อนะครับ แล้วก็อีกท่อหนึ่งจะวัด pressure นะครับ อันนี้จะต่อลงไปที่ vent engine ครับ ก็คือวัด pressure เพื่อให้เครื่องที่จอรู้ว่า pressure เท่าไหร่ ก็คือ pressure airway pressure ตัวนี้ pressure เดียวกันกับตัวนี้ แต่ท่อนี้มันจะต่อไปที่ vent engine ส่วนที่ pressure gauge ครับก็จะมีเป็นท่อนี้นะครับ ต่อวัด pressure ในชุด circuit แล้วก็สามารถวัด pressure ได้ในกรณีที่ใช้ common gas outlet ถัดมาด้านหลังเครื่อง เดี๋ยวหันซ้าย ไปดูฝั่ง fitting ถอดแป๊บนึงก็ได้ ครับ ด้านหลังเครื่องนะครับ ไล่จาก pipeline เข้านะครับ ก็คือมีระบบในส่วนของระบบแก๊ส อันนี้จะเป็น pipeline เข้ามานะครับ ก็จะมีฝั่งของถังนะครับ อันนี้มีสามารถใส่ถังตรงนี้ได้ 2 ถัง แล้วก็อีกถังหนึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ถ้าสั่งเป็น option 3 ถังก็คือมันจะมีกระบอกสำหรับตั้งถังครับ แล้วก็เอานี้ขันเข้าไปที่ถังอีกทีหนึ่งครับก็จะสามารถใส่ได้ 3 แก๊ส ไฟเข้าก็จะเข้าทางนี้มี main switch เป็นเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์นะครับ เดี๋ยวด้านใน ฝาด้านหลัง ตรงนี้จะมี outlet นะครับที่ผ่านในตัว isolate หม้อแปลง isolate เมื่อกี้รู้สึกว่าได้ถอดดูกันไหมครับครับผมจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือจะมีน็อต3ตัวนะครับ ถอดมาตรงนี้ก็คือจะเปิดได้อย่างนี้เลย อันนี้ดูทางเดินแก๊สจาก pipeline เข้ามานะครับ ใน schematic ที่เราดูตอนแรกนะครับ ก็จะมีฝั่งนี้จะเป็น pipeline พอเข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวผมไล่จากออกซิเจนนะครับ จะมีสังเกตที่ connector ครับ ขนาดจะไม่เท่ากัน ก็คือมันจะบังคับห้ามใส่ผิดแก๊สอยู่แล้ว ไล่จากออกซิเจนนะครับ ก็จะมีชุดนี้เห็นตัวสีน้ำเงินไหมครับ อันนี้มันจะเป็น over pressure ในกรณีที่ pressure pipeline เข้ามาเกิน หรือในกรณีที่ถังมัน regulator มีปัญหา pressure เกินมันก็จะ relief valve ออกตรงนี้นะครับ ที่ 110 psi ในชุดนี้ก็จะ tap ออกซิเจนออกมาใช้ที่ออกซิเจน auxiliary flow meter แล้วก็ O2 flush valve นะครับ โดยผ่าน regulator ตัวนี้ บางทีเจออาการว่า flush valve ใช้งานไม่ได้ ไม่มีแก๊สเข้า แต่แก๊สที่อื่นใช้ได้ ก็อาจจะมาเช็คที่ตัวนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งคือท่อใหญ่ๆ ด้านในนะครับ เป็นท่อสีดำใหญ่ๆ ก็คือท่อนี้มันจะต่อออกซิเจนเข้าไปใช้ในส่วนของ vent engine เป็นเขาเรียกว่าเป็นออกซิเจนไดครับก็คือต่อจุดนี้ด้านในนะครับ อีกท่อหนึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะมาเข้าที่ชุด 4 tube ที่ชุด 4 tube เนี่ยหลังจากที่แก๊สเข้า ฝั่งถังฝั่งออกซิเจนโทษทีครับฝั่ง pipeline ทั้ง 3 แก๊ส มันก็จะมาเข้าที่ 4 tube นะครับทั้ง 3 แก๊สตัวนี้ ก็คือสังเกตขนาดท่อ แอร์จะใหญ่กว่าเพื่อน แล้วก็ ออกซิเจนแล้วก็ไนตรัสนะครับอันนี้คือเข้าที่ 4 tube พอผ่าน 4 tube แล้วเนี่ย มันก็จะออกมาที่ท่อนี้นะครับเป็น mix gas ก็คือเปิด flow เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์แก๊ส mix กันเสร็จแล้วมันก็จะมาเข้าที่ท่อนี้นะครับ ออกจากท่อตัวนี้ก็คือมาเข้าที่ตัว black bar ตัวนี้จะเป็น black bar ออกจาก black bar ก็จะเป็นตัวนี้ ไอตัวท่อตัวนี้ที่เมื่อกี้ที่บอกว่ามันมาเข้ารอที่สวิตช์เลือกก็คือเป็นท่อนี้ไปรอตรงนู้นเพื่อที่เลือกว่าจะเอาแก๊สไปออกฝั่งไหน ในส่วนข้างล่างตรงนี้ก็โอเค ส่วนด้านล่าง ของเครื่องนะครับ นิดนึงของถังตัวนี้มันจะมีเขาเรียกว่าเป็น pin index นะครับ คือขั้วมันจะมีเขี้ยว แต่ละแก๊สเนี่ยเขี้ยวมันจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ที่ถัง เห็นรูตรงนี้นะครับคือมันจะไม่สามารถสลับกันได้นะครับก็คือบังคับเขาเรียกว่าเป็น pin index อันนี้ที่ตัวด้านล่างนะครับ ที่ฝานี้ก็คือมันจะมีน็อตแต่อันนี้ผมถอดไปแล้วนะครับ ก็คือถอดน็อตให้หมด แล้วก็เปิดออกมา ก็จะเจอ ในส่วนของ DAQ board มี DAQ board นะครับเป็นตัวบอร์ด เชื่อมการทำงานระหว่างตัว Control Board ที่ตัว Monitor ตัว Display นะครับ แล้วก็เชื่อมในส่วนของ Vane Engine เข้ามาที่บอร์ดนี้นะครับแล้วก็สัญญาณต่างๆก็เข้ามาที่บอร์ดนี้ก่อนนะครับเหมือนเป็นตัวกลางการประสานการทำงานของเครื่องนะครับ ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็น power supply นะครับ switching power supply มีแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 1 ก้อน โอเคด้านหลังเสร็จ เดี๋ยวหันกลับมาข้างหน้าอีกทีนึง ชุด Breathing System ผม ผ่านนะครับ
ครับ
ก็รื้อกันดูแล้ว
ชำนาญแล้ว
อันนี้การใช้งานเครื่องเดี๋ยวผมจะไปที่ การ test leak เมื่อกี้ลืมหันหลัง test leak ตัวนี้ก็คือจะมี ในส่วนของ High Pressure Test Low Pressure Test แล้วก็ Breathing System Test เดี๋ยว High Pressure Test ก็คือ ผมพอดีมีถังแก๊สตัวแอร์ตัวเดียว วิธี test ก็คือ ปิดเครื่องนะครับ สถานะปิดเครื่อง โอเคแล้วก็ เปิดถังนะครับ วิธีเช็ค High Pressure Test ก็คือจะดูที่ เข็ม pressure นะครับ พอเปิดแก๊สทั้ง 3 แก๊สแล้วเข็มมันจะขึ้นนะครับ แล้วก็ปิดถัง ปิดถังไว้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับ เข็มมันจะต้องไม่ตกลงมาขีดครับ ก็คืออันนี้เป็นส่วนของการ test high pressure นะครับ ถัดมาก็จะเป็น low pressure นะครับ low pressure จะมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งก็คือเป็น hand bulb นะครับ อันนี้จะมีติดไปกับเครื่องดมยานะครับ ก็คือการ test ก็คือ test ในสถานะที่เครื่องมันปิดอยู่นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ confirm ก่อนนะครับ confirm ว่า hand bulb เราไม่รั่วเอง บางทีไปเจอไอ้ตัวนี้เรารั่วเองนะแล้วก็ไปรื้อเครื่อง หาไม่เจอ
วางยาตัวเอง
สรุปว่าวางยาตัวเอง ครับ ก็ confirm ว่ามันไม่รั่วนะครับ ก็เลือกสวิตช์มาที่ common gas outlet นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการ บีบ ลืมตรง flow tube นิดนึงก็คือให้เปิดไว้สักประมาณรอบครึ่งครับ แล้วก็ test ครับมันจะต้องไม่พองออกภายใน 30 วิครับพองออกจนสุดภายใน 30 วิจะต้องไม่พอง ถ้าพองแสดงว่ามี leak leak ส่วนไหนบ้างก็ไล่ย้อนกลับไปนะครับ ตรงนี้จะ confirm leak ส่วนไหนบ้างก็คือ ย้อนกลับไปจนถึงตั้งแต่สวิตช์ ตั้งแต่ black bar vaporizer จนถึง flow tube นะครับ วนมาถึง main switch จนถึงจุดนี้ การ test low pressure เนี่ย มันจะสามารถ confirm การ leak ของ vaporizer ได้ด้วย คือสามารถ test leak vaporizer ได้ด้วย ก็คือวิธี test ก็คือเหมือนกันครับก็ แต่เราเปิดเปอร์เซ็นต์ vapo สักประมาณ 2%ครับ แล้วก็ test ถ้ามันมี leak มันจะพองนะครับ บางทีมันจะมีเจอว่า พยาบาลเขาปิดไม่สนิทครับ leak นะครับ หรือว่าปิดไอตัว port เติมน้ำยาเดนน้ำยาไม่สนิท อาจจะเจอ leak ได้กลิ่นนะ มีน้ำยา โอเค ก็เหมือนกันครับ ถ้า มี 2 ตัวก็คือ test 2ตัวก็ test ได้ทีละตัว โอเค vaporizer ก็เปิดพร้อมกันไม่ได้ครับ โอเค มีระบบ interlock อันนี้ low pressure leak test แล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งของ test leak ก็คือ
เฮ้ยวิวดีนะ
อันนี้เราจะใช้งานแล้วครับ ก็เมื่อกี้พี่เขาฝั่งนู้นก็คือพาแนะนำในการ test แต่ละจุดใช่ไหมครับ แต่อันนี้คือสมมุติว่าเราไม่มีเครื่องมือในตรงนั้น
ตอนนั้น
วิธี test ที่หนึ่งก็คือให้เข้าที่ Service Mode นะครับ วิธีเข้า Service Mode ให้กด knob ค้างแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ
เรียกโควต้าสอง
กดค้างจนกว่ามันจะขึ้นคำว่า Service Mode นะครับ
ก็ชอบ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายใน Service Mode ไปด้วยเลยนะครับ พอขึ้นมาตรงนี้เราก็เลือกมาที่ Service Mode แล้วกด Confirm ใน Service Mode มีอะไรบ้าง ก็เริ่มจากตัวนี้นะครับ เป็น Alarm Log ก็จะโชว์ Alarm ต่างๆของเครื่อง ใช้งานไปแล้วเครื่อง Alarm Minute Volume Low หรือว่า Cannot Drive Bellow อะไรต่างๆ มันจะเป็นคล้ายๆ User Alarm ครับ มันก็จะจำค่าไว้ในนี้หมดครับ เป็น Alarm Log ถัดมาอันหนึ่งก็จะเป็น Error Log Error Log ตรงนี้ก็คือมันจะโชว์ Error ของเครื่อง ถ้าอุปกรณ์ภายในเครื่องส่วนไหนส่วนหนึ่งมันทำงานผิดปกติ มันจะขึ้น Error ครับ มันก็จะโชว์ log ไว้ตรงนี้ ถ้าเรามาเช็คก็เราอาจจะมาดูที่ตัว log ครับ ดูว่ามันขึ้นอะไรก็จะง่ายต่อการ service อันนี้ Error Log ถัดมาเป็น Test
นั่งรถไปไง
เป็นฟังก์ชัน Test นะครับ Test Gas Inlet Valve นะ GIV ก็คือตัว Gas Inlet Valve จะอยู่
ประมาณนี้
ใน Vane Engine นะครับ
อยู่บ้าง
test ว่ามันสามารถเปิดปิดแก๊สได้หรือเปล่านะครับ จะได้ยินเสียง
พัฒนานะ
นิดนึงนะครับ ก็จะขึ้นว่า pass ถ้ามัน test ไม่ผ่านก็จะขึ้นว่า fail ให้เลยนะครับ ถัดมาตรงนี้ใน Vane Engine มันจะมี Mechanical Over Pressure อยู่ตัวหนึ่งที่ 110เซนติเมตรน้ำครับ อันนั้นเป็น Mechanical Over Pressure แต่ในส่วนของ Vane มันก็จะมี Over Pressure ของมันอีก ซึ่งเป็นในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ DPL ก็คือ Gas Pressure Limit นะครับ สวิตช์ก็คือมันจะตัดการทำงานของ Flow Control Valve เมื่อ Pressure มันเกินที่ 104เซนติเมตรน้ำ 104 นะครับ ก็คือมันจะวัดจากไอตัวเซนเซอร์ครับ เซนเซอร์จะวัด pressure ถ้าเกินที่ 104เซนติเมตรน้ำมันก็จะตัดการทำงานของ flow control valve อันนี้ ตอน test ต้องต่อ circuit แล้วก็มีวิธีบอกตรงนี้ มันบอกว่าให้ switch back to vent นะครับ set first gas to 10 ลิตร set first gas 10 ลิตร อันนี้อย่าลืมว่า cycle ให้ occlude while patient แล้วก็ select start test นะครับ มันให้ occlude ก็คืออุด นะครับก็ start มันก็จะตัด มองทันไหมครับเมื่อกี้ pressure gauge มันตี เกิน104ปุ๊บมันจะตัด ครับผม โอเค อันนี้คือทำงานปกติ ถัดมานะครับเป็น test serial port ก็คือมันจะเป็นการ test port 232นะครับว่าส่งสัญญาณได้ไหม อันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ครับ ไม่ได้ใช้ หัวข้อนี้ที่อยากจะให้ทำในส่วนของ test leak มันจะเป็นรวมในอยู่ในหัวข้อ breathing circuit leak test นะครับ เดี๋ยวผมข้ามไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะ test ตอนสุดท้าย แล้วก็ไป test leak ก่อนใช้งานเครื่องนะครับข้ามมาที่ Display A2D Channel นะครับ หน้าตรงนี้ก็คือมันจะโชว์ค่าต่างๆ ภายในเครื่องนะครับ อย่างเช่นพวกค่าไฟฟ้า ค่า pressure ค่า flow ณ ขณะนั้นนะครับ ก็คือมันจะมีค่า actual มี range ถ้าเราจะมาดูก็คือดูว่าค่าที่มันอ่านได้มันอยู่ใน range หรือเปล่า ถ้ามันไม่ได้อยู่ใน range ก็คือมันทำงานผิดปกตินะในหน้า A2D Channel ก็จะมีอยู่ 2 หน้าครับ ก็มันเป็นเรื่องของระบบไฟนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาอาจจะเข้ามาดูในส่วนตรงนี้ก่อนได้นะครับ ถัดมานะครับเป็น Display Decrease in out signal นะครับ I/O คือ in out signal หน้านี้ก็คือจะดูสถานะของพวก interface ของตัวสวิตช์ต่างๆนะครับ อย่างเช่น back vent switch test ดูว่ามันทำงานหรือเปล่า สถานะถูกต้องตามที่เราตั้งหรือเปล่า สมมุติอันนี้อยู่ตำแหน่ง back นี้ต้องอยู่ที่ back ถ้าไปที่ vent ต้องไปที่ vent อันนี้ก็คือเช็คเหมือนกับว่าเช็คว่าสวิตช์มันทำงานได้ปกตินะครับ SPGO switch อันนี้เป็น common gas ปิดออกมาเป็น vent ประมาณนี้นะครับ ถัดมาเป็น display battery นะครับ อันนี้คือดูคร่าวๆของแบตเตอรี่นะครับ คือไฟชาร์จเท่าไหร่นะครับ แบตเตอรี่ voltage อันนี้คือถ้าสมมุติว่าเราเสียบปลั๊กเนี่ย มันจะขึ้นประมาณ 13 โวลต์อยู่แล้วนะครับ คือดูคร่าวๆได้ แต่ไม่สามารถดูว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมหรือเปล่านะครับ ถัดมาเป็น Display TFS Sensor นะครับ ตัวนี้คือมันจะเข้ามาดูในส่วนของไอตัวด้านหลังตัว tube flow ตัวนี้ครับ ที่มันอ่านค่า flow ออกมาเป็นค่าดิจิตอล ว่ามันอ่านค่าได้หรือเปล่านะครับ หรือถ้ามันอ่านไม่ได้อาจจะเข้ามาดูว่ามัน error อะไร อาจจะ test เปิด flow แล้วดูว่ามันอ่านไหมนะครับ ถัดมาก็จะเป็น test keypad ครับ ดูว่าปุ่มมันใช้ได้ไหมนะครับ test ดู อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของ knob นะครับ คือจะมีเขา counter clockwise นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าหมุนตามเข็มกับทวนเข็ม คือวิธี test ก็คือหมุนตามเข็ม ทวนเข็มมันจะต้องไม่ขึ้น ถ้าหมุนทวนเข็มตามเข็มมันจะต้องไม่ขึ้น แต่ถ้ามันมีขึ้น แสดงว่า knob เริ่มมีปัญหานะครับ นี่วิธี test ถัดมาเป็น flow valve test อันนี้ก็คือ เหมือนกับเป็นการเช็คตัว flow control valve ว่ามันจ่าย flow ตรงตามที่เราตั้งหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องมีตัววัด flow ข้างนอกมา test มัน นี้ adjust drive gas regulator ก็คือใน Van Engine จะมี regulator ตัวหนึ่งที่ปรับ pressure ไว้ที่ 25 psi ในการปรับจะต้องเข้ามาใน service mode หัวข้อนี้นะครับ แล้วก็ปรับมัน มีขั้นตอน ครับ อันนี้ผมจะข้ามไปเพราะว่ามันจะปรับไว้ในกรณีที่เปลี่ยน regulator หรือติดตั้งเครื่อง ออกจากโรงงานครั้งแรกนะครับ อันนี้เราจะไม่ค่อยได้ทำ อัปเกรดซอฟต์แวร์ตัว Aspire View สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ผ่าน USB นะครับ ก็คืออาจจะเป็น ในส่วนของ option ของ ventilation นะครับ หรือว่า ทางผู้ผลิตมีการพัฒนาซอฟต์แวร์ พัฒนาไอตัว ฟังก์ชันขึ้นมาอาจจะมาอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับ นี้ แล้วก็ถัดมานะครับ อันนี้เป็น Option Config อย่าง เรื่องอัปเกรดเมื่อกี้ก็คือมันจะมีในเรื่องของ Option ตัว Option ตัวนี้ก็คือสามารถใช้ Key Generate Key เอามาใส่นะครับ ต้อง ซื้ออาจจะเครื่องซื้อมาครั้งแรกอาจจะมีแค่ PCV หรือว่า VCV อาจจะเพิ่มตัวนี้เข้ามาก็คือใช้ generate key มา key เข้าได้ มา activate code ครับ ถัดมาเป็น user select default นะครับ user select default ก็คือมันเป็น ค่า default ตอนเปิดเครื่องครั้งแรก อย่างเช่นพวกค่า volume ค่า rate ค่า I ต่อ E อันนี้มันจะมีตั้ง สมมุติตอนนี้มันตั้งเป็น last case ก็คือเคสล่าสุดหมอเขาตั้งไว้เท่าไหร่ ปิดเครื่อง เปิดเครื่องใหม่มันจะจำค่านั้นนะครับ อันนี้คือเป็น last case หรือถ้าใช้เป็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ ถ้าเลือกเป็นตัวนี้ก็คือมันจะเอาตามค่าที่เราตั้งพวกนี้นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมา มันก็จะเอาค่านี้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ก็จะมีพวก alarm ต่างๆ ค่า volume ค่า pressure ต่างๆ ไว้นะครับ อันนี้มี 2 หน้า ผมจะตั้งไว้เป็น last case ไว้ System config ส่วนหัวข้อพวกนี้ครับ อันนี้ผมจะข้ามไปเพราะว่ามันเป็น calibrate การ calibrate vent engine นะครับจะทำในกรณีที่มีการเปลี่ยนอะไหล่ เปลี่ยน control board เปลี่ยนอะไหล่ใน vent engine นะครับ ต้องทำการ calibrate มันนะครับ อันนี้จะต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการ cal นะครับ อันนี้ผมจะข้ามนะครับเพราะว่าแนะนำให้ใช้เป็น technician ที่เขา train มานะครับ เป็นบริษัทดูแลนะครับ ไอ้ที่เราทำได้ก็คือมี Oxygen Calibrate นะครับ สามารถทำได้ เป็นฟังก์ชันเดียวกันกับหน้าปกติ ก็คือเป็นฟังก์ชันการ Calibrate Oxygen Cell นะครับที่ 21%แล้วก็ 100%นะโอเคครับ ก่อนที่จะออกไป test เครื่องข้างหน้านะครับ หัวข้อนี้ที่ข้ามไปตอนแรก Breathing System Leak Test อันนี้จะเป็นการ test leak ในส่วนของ Breathing System ฝั่ง vent นะครับ ฝั่ง vent ก็คือในกรณีที่ test ผู้ใช้ test ฝั่ง bag ก่อนใช้งานก็จะ test bag ในกรณีที่ test bag แล้วเวลาไปใช้คนไข้ ปรากฏว่า bellow มันตีตีแล้วมัน drop bellow ตกลงเรื่อยๆ อันนั้นมันอาจจะ leak ฝั่ง vent ได้นะครับ ก็คือเราต้องมา test หัวข้อนี้ ขั้นตอนก็คือ set bag to vent นะครับ set bag vent switch to vent set fresh gas flow to minimum ก็คือปิด fresh gas flow ให้หมดนะครับ อันนี้ถัดมาก็จะเป็น open wide patient นะครับ open wide patient ก็ select start นะครับข้อ 4 ข้อ 5 นะครับ มันบอกว่าให้ดู bellow ให้ตกจนสุดนะครับ ข้อ 5